ตอนนี้หิมะก็ยังตกกระหน่ำอยู่นะคะ ข้างทางนี่ขาวไปหมด น้องพิมเป็นไงบ้างคะ
หนาวมากค่ะ
โอ้ยอุปกรณ์หนูครบครันสุดๆแล้วค่ะลูก
เดี๋ยวต้องบอกก่อนที่เห็นนี่คือแค่หนึ่งคืนเท่านั้นนะครับ
หนึ่งคืนเองตกเมื่อคืนตอนดึกๆใช่เมื่อวานยังเป็นข้างทางยังเป็นต้นไม้แบบไม่มีหิมะเลยไม่ได้นิดเดียวแล้วแบบคืนนึงตื่นมาเป็นแบบนี้เลย
เมื่อวานเป็นสวนสีเขียวสีน้ำตาลอยู่เลย โอ้โหนี่เป็น first snow ป่ะแคมูล
ฮะ นั่นน่ะสิจริงๆมันมีตกไปบ้างแล้วนะที่เนี่ยแต่ว่า ครั้งนี้เหมือนตกเยอะเลยอะค่ะ เจ้าของที่พักเขาบอกว่าเขา order snow มาให้น้องพิมพ์ไหมคะ ก็บอกเนี่ย I order just for you เลยนะให้น้องพิมพ์มาเล่น snow เขาสั่งให้หิมะมันตก
เด็กจิ๋วเชื่อไหมคะ
เชื่อไหมคะพิมพ์
ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs> มาดูอีกธรรมชาติ
ป้าสั่งยังแหละป้าเป็นคนจ่ายตังค่าโรงแรม
อ่ะป๋าจ่ายค่า snow ด้วยป่ะ ตลกแล้วค่ะ
แค่มูต่างหากคนที่สั่งให้เด็ก
แล้ว
เฮ้ยไม่ใช่คนที่สั่งให้เด็กจิ๋วคือพยากรณ์อากาศ
ฮะไม่ใช่เอลซ่ามั้ง
ใช่
พยากรณ์อากาศค่ะ
<laughs> พยากรณ์อากาศเขาจะมาสั่งได้ยังไง
เกี่ยวเลย คือเด็กจิ๋วเขาไม่รู้จักคำว่าพยากรณ์อากาศ
พยากรณ์อากาศคืออะไรที่แม่ชอบพูดว่าเดี๋ยวดูพยากรณ์อากาศเนี่ย
ก็คือคนที่รู้ว่าวันไหนฝนจะตกวันไหนจะร้อนวันไหนจะแห้งวันไหนจะหิมะตก
แต่เขาไม่ได้เป็นคนสั่งให้มันตกค่ะลูก นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ Furano Marche ก็จะอยู่ในเมืองนะคะ
เด็กจิ๋วไม่ใส่ฮู้ดคะ
จิ๋วไม่ชอบค่ะ
ยังไงคะบุญเดินยังไงคะ
ไม่รู้ค่ะก็คือมันจะมีหลายๆร้านสนใจร้านไหนก็เข้าไปกิน แต่ว่ามันเงียบนะ
เป็นของกินส่วนใหญ่นะคะ
มันจะมีบอกว่าร้านไหนขายอะไรสนใจร้านไหนแล้วก็ดูเบอร์แล้วก็เดินไปค่ะ
อยากกินทาโกยากิ
เอาโฟโนคาเฟ่กันค่ะมุน
อยากกินทาโกยา
ไหน
เป็นช็อกโกแลตเย็นค่ะ
อยากกินทาโก
เออทาโกยากิเอาไหมเด็กจิ๋วอยากกินเบอร์5
ห้าเหรอ
นี่เบอร์5นี่ อันนี้ครับเด็กจิ๋ว
เบอร์5
เฮ้ยแฮมเบอร์เกอร์เขาน่ากินนะดูดิ
นะ เฮ้ยอยากมีเข้าร้านเร็วๆดีกว่าไหม
ไป เด็กจิ๋วไม่ไหวแล้วไป <laughs> เดินไปเพนกวินเลย <laughs> ไปลูก
แข็งเดียวไม่ได้
เอาแบบรถธรรมดานะแบบนี้
อยากกิน
โอเคไหม
เอารถธรรมดามีปลาหมึกอยู่นั่งรอที่โต๊ะแล้วเย้ตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ยมีโต๊ะเขาเป็นอย่างเงี้ยเด็กจิ๋ว
แบบนี้ไงเด็กจิ๋วนั่งคนเดียวสบายเลยค่ะ
มันโต๊ะมันเล็กเกินไป
ถอดถุงมือกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
มือขาดตัวเลยอะค่ะดูสิคะ ใส่ถุงมือแล้ววิชาจริงๆอะเฮ้ยมันดูเหมือนลื่นมากเหมือนเอาครีมมาแปะมือเลยอะค่ะ
มาแล้วไม่ออกเลย
ทำเร็วจัง
ทำเร็วไหมเขาทำไว้แล้วแล้วเขาก็แค่ ราดน้ำให้เราอ่ะ
โอ
หนูต้องใช้ตะเกียบนะคะเพราะว่ามันไม่มี
้
อย่างอื่น
น่ากินจุ
น่า
เท่าไหร่นะ
งไป
กิน
แคมูลประมาณ 120
550 เยนก็
120 บาท
ไม่แพงเนาะ กินดาโกะก็ราคาแพงเหมือนกว่านี้อีกใช่ป่ะ
โอ้ น่ากิน
ร้อนไหม
ร้อนไหม ไม่รู้อะค่ะอุ้ยอุ้ยโย
ร้านนี้อร่อยเขาบอกเราลองชิมดูนะ
ใครบอกคะ
ในรีวิวป่ะ
เหรออร่อยไหมตะเกียว
อร่อย
ระวังนะที่หน้าเลย เลอะ ไม่เลอะอะไรเดี๋ยว อ๋อผมพิมพ์ <laughs> ผมพิมพ์เอง
ไหนเต็มร้านไหนแคมูล
ร้านเนี้ยข้างหลังกับหลังหัน
อร่อยกว่าที่เมืองไทยป่ะคินาโกะที่หนูชอบกินนะลูก
จริงๆนะเมืองไทยอร่อยกว่า
อันไหนอร่อยกว่านะ
เมืองไทยอร่อยกว่า
เมืองไทยอร่อยกว่าเมืองไทยเป็นร้านดังเลยลูกมาไม่ซื้อไอติมอะฮะ
ซื้อมันมีรสข้าวเราเล็งรสข้าวโพดกับรสองุ่นไว้
โอ้โห เอารสธรรมดาก่อนนะ
มันไม่มีมันมีข้าวโพดองุ่นฟักทอง
เหรอ
ชีส แล้วก็ เมลอนเอาอะไรเอาเมลอนนะ
เออเมลอนสิอ๋อแม่คำมูลไม่กินใช่ไหมเมลอน
เอาเมลอนกับองุ่นแล้วกันนะปลอดภัยหน่อยเราแบบนี้อันนี้
อ่า แคมูลต้องจ่ายเงินเองกดเองไม่น่าเขายืนนิ่งเลยค่ะ
ไม่น่า อาเจ้ถึงได้ยืนนิ่งว่าทำไมเราจะไม่ทำอะไรเลย ใส่ก่อน แล้วเงินทอนนะคะ
นี่เป็นธรรมเนียมของญี่ปุ่นนะครับร้านจะเป็นแบบนี้
ทอนตัง บ้านใหญ่หน่อย
ไม่ไปต้องมากวนกวนกวนอย่างนี้ด้วย
ปั้นให้เป็นกลมๆนะเพื่อที่ว่าจะตักออกมาเป็นก้อนๆก็อร่อยดีเบาๆเย็น
เนาะ ถ้าไม่ใครจะรู้มันสีขาวครับมัน
ๆเมลอน
เมลอนก็ใครจะรู้เหมือนกันนะ
ก็หอมอ่อนๆอุ้ยอร่อยดีมันเย็นๆอ่อนๆหอมอ่อนๆอร่อยมากเลย ที่เขาบ่นว่ามันมีอะไรข้างในอ่ะ คือมันฝรั่งค่ะแล้ว
เด็กจุบอกมันฝรั่งตั้งแต่แรกแล้ว
ตอนแรกเขาก็บอกมันฝรั่งแต่เขาไม่แน่ใจจะบอกว่ามันอร่อยนะเมื่อกี้แม่ชิมแล้วมันฝรั่งเป็นของขึ้นชื่อของฮอกไกโดนะคะ
แต่สู้กินดาโกะไม่ได้ใช่ไหม
อะไรคะ
ไอเนี่ย
แม่กินแต่มันฝรั่งไม่ได้กิน เนื้อเบาๆอร่อยมาก กะว่าจะไปซื้อรสข้าวโพดกินอีกอันนึง
เยอะเกินไปแล้วนะคะ
อยู่ชอบไหม
กินองุ่นไม่ยอมกินรสเมลอน
ฟิน
ทำไมอะคะ เพราะอะไร
ฟินค่ะ
ฟินอร่อยเนาะ แล้วตกลงทาโกะแม่ได้กินไหมคะอันไหนลูกไหนของแม่ลูกนี้เหรอ
อืม
และนี่ลูกป้าเหรอคะมันเป็นอะไรอ่ะมันฝรั่งเคลือบช็อกโกแลตเหรอ
ก็ไม่เคยเห็นนะ
เฮ้ยน่าสนใจไหนดูดิตัวอย่างเป็นยังไง
เมื่อแค่มันจะไปซื้อที่โตเกียวป่ะ
ซื้อจากที่เนี่ยแหละค่ะ
ถูกกว่าเหรอ
ไม่รู้สิก็มันจะน่าจะครบครันดีอะค่ะมันเป็นเหมือนคุกกี้ใช่ไหมแล้วครึ่งนึงเป็นช็อกโกแลต
อืม
น่ากินมากอะค่ะเนี่ยชิโร่โคอิบิ
โอ้ยอีโคอีบิโต
อุ้ยมีภาษาไทยด้วย
นะคะ
ชิโรอิชิโรอิโคอิบิโตะใช้นี้สิหยิบเป็นหนึ่งชิ้น
โอ้ยอีโค ข่าวล้วนใช่ไหมคะอันนี้ข่าวล้วนแน่
ข่าวล้วนค่ะเนี่ยเขาเขียน white choc
มั่นใจใช่ไหมคะ
ก็ถ้าเขาไม่โกหกแม่ก็ตามนี้เลยค่ะ white choc
มาหยิบนี่ให้ป้ามาเลยลูกมาร้อยเนี่ยค่ะช็อกโกแลตล้วนนะคะ
เนี่ย
dark choc มี dark choc นี่
ไหนมีแล้วเหรอคะมี original
ยาก
ไม่มีของขึ้นชื่อของที่นี่
อืม
corn ช็อกโกแลต มันเป็น corn อะแล้วมันเคลือบช็อกโกแลตขาวอะ
โอ้
กรอบ
จริงเหรอ
มาถึงที่เย็นได้เลย
ทำอะไร
จะขอดูบาร์บี้ตอนนี้
<laughs>
แดดออก หิมะยังตกอยู่แต่เบาแล้วแล้วก็แดดออกแล้วมาหน่อยนึง แต่ยังไม่เห็นว่าแดดมันแหวกมาตรงไหน
เด็กจิ๋วมาดูมาม่านี่เราเอาไหมคะ
อู้
มาม่าอะไรอ่ะ
ทำไมซื้อกลับกินเมืองไทยกันดูไหม
เป็นมาม่าแบบท้องถิ่นอะไรอย่างงี้ป้าป๊า
อืม
มีน้ำซุปให้ด้วยอ่ะนี่ไงอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ
ใช่ลองไหม
ลองอย่างละอันเหรอ
ไม่ต้องอย่างละอันหนมแม่
เอาอันไหนอ่ะแล้วเราจะรู้
ถ้าสองอันนะ
เอาสีอะไรอ่ะเลือกเลยค่ะ
ชมพูกับเขียวในจิ๋วมั่นใจสุด
ชมเขียวเนี่ยแม่กลัวว่าจะเป็นวาซาบิกลัวมาก
วาซาบิฮะ
วาซาบิจะไม่มีใครกินได้ เอาเหลืองเอาชมพูไหม
แต่ว่าสีเหลืองกันสีเหลืองอะชัวร์
เหลืองชมพูอุ้ยสกุชชี่
นี่สกุชชี่เต็มเลย
แต่ไม่มีความ slow เลยเดี๋ยวทั้งสิ้นนะคะ
ของซานริโอมันไม่อยู่แล้วอะค่ะเนี่ย
ถูกไหมแคมูล100 กว่าบาท
แต่ถูกนะน่ารักด้วยเนี่ยแม่ชอบอันที่เป็นเมลอนนี่มากเลยแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เป็นคิตตี้อาจจะเอานะ
120 อ๋อแบบนี้เมืองไทยก็200 กว่าบาทป่ะ
อืม
ก็ถูกนะเนี่ย410 เยนก็100 กว่าบาทใช่ไหมสตรอเบอรี่ก็น่ารักนะดูดิหัวคู่อันนี้สตรอเบอรี่แดงชมพู
ฝากเป็นเพื่อนเพื่อน
โอ้ มันแพงมากเลยลูกหนูคูณยังว่ากี่บาท
200
เขาเห็นหิมะเป็นก้อนไงเขาอยากเล่นเขาอยากเล่น
ไม่จะเล่นเหรอลูก ให้เล่นได้อ่ะ
แต่มันแฉะมากเลยนะ อุ้ย
<laughs>
แม่ไม่ได้อยากเล่นด้วยค่ะ เดี๋ยวถนนเขาหมดเลยเนี่ยป่าตรงนั้นพอว่านะตรงนี้เป็นดินนะคะ
ขอโทษอุ้ยไม่เห็นว่าเป็นดินขอโทษ ปะ อ๋อ <laughs> ดูดิติดพุงเลย
ไปเถอะป่าเร็วๆ
ยังยังยัง
คนที่สาความรอเราอยู่นะ
เอา
ไม่เอาลูกไม่เล่นเอาปูปลาปูปลาปูปลา
ปลาไข่มุนปลาไข่มุนปลาไข่มุนโอ้
ไปแล้วพี่มันหมดเวลาแล้วค่ะ ฟ้าหมดเวลาแล้วว่า
จิ๋ว
ยัง ป้า
มาเลย
เฮ้ยกอด
เฮ้ย